สุดจะช้ำและยำใจครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้เลยครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับต้องบอกว่าระยำใจจริงๆครับ4ตัวที่วางไว้หน้าช่องครับก็แตกมาแค่1หลุดไปถึง3ตัวเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่ตามหน้าช่องไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าแนวทางนะครับ signature ครับที่เสิร์ฟในครอบครัวเสิร์ฟในหมู่บ้านครับผมบอกแล้วว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น VIP ตัวเน้น 20K ครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้ม3อีกหนึ่งชุดสวยๆครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการในหมู่บ้านของเรานะครับก็ยังทำงานมาครบเต็มระบบ full option กันเหมือนเดิมครับพี่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวมันชัวร์กว่าอยู่แล้วนะครับหรือพี่ในนะครับที่ร้านทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าตัวหน้าช่องมากกว่าตัวหน้าคลิปแบบนี้ครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับพี่นายนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วตามไปนะครับตัวเน้นนะครับก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันสดชื่นจริงไหมมันเต็มระบบจริงไหมมันแตกอย่างที่ผมพูดจริงไหมครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้หน่อยละกันนะครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับมี4คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยละกันนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่ลีกเดนมาร์กครับนะครับคู่ของด้านมิดเทแลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านชิวเคบอกครับก็คู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำครับให้เลือกเชียร์พิจารณาอย่างมิดเทแลนด์ได้เลยครับวันนี้จะได้เปรียบการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับแตกต่างด้านทีมเยือนนะครับอย่างชิวเคบอกครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับก็เจาะไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับและ head to head คู่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันด้วยนะครับเจอมา3เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่มิดเทแลนด์เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง3เกมเลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้มิดเทแลนด์ครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวนะครับไหลไป1ช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับเกมในบ้านมิดเทแลนด์แบบนี้1ประตูการันตีไปลุ้นตัวที่2ได้เลยครับและคู่ที่2นะครับคู่ของด้านนอตเจแลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านบอนบี้ครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์พี่เยือนอย่างบอนบี้ได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทในเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกครับกระแสภายในนะครับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับยังมองว่าบอนบี้วันนี้ยังดูดีกว่าครับต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานช่วงนี้พวกเขาทำได้ดีมากครับ4เกมหลังที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง3เกมครับแล้วก็เสมอ1เกมครับแตกต่างจากเจ้าบ้านนะครับอย่างนอตเจแลนด์ครับผลงานช่วงนี้5เกมหลังที่ผ่านมาครับชนะไปแค่2เกมครับแพ้ไป2เสมอไป1ครับผลงานช่วงนี้ครับถือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับแล้ววันนี้กำแพงเนี่ยเปิดมาให้บอนบี้ครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับวันนี้บอนบี้ครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ บรอนบีได้เลย และคู่ที่3นะครับพามาที่กันโซซิดาเตลี่นะครับคู่ของนั้นปีซ่าครับวันนี้จะเปิดบ้านร้านลาซิโอครับก็คู่นี้ครับแนะนำเลยนะครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างปีซ่าได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับและที่สำคัญเลยนะครับเกมในบ้านครับพวกเขาเนี่ยก็จบไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับ5เกมหลังที่ผ่านมาครับก็ยังหาชัยชนะไม่ได้ครับส่วนนั้นในเมียลาซิโอครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ5เกมหลังที่ผ่านมาครับชนะไป2ครับแพ้ไป2เสมอไป1ครับแล้ววันนี้ต้องบอกก่อนว่ากระแสค่อนข้างที่จะแปลกครับเปิดให้ลาซิโอครับเป็นต่อปอปาไหลไปครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์แนวต้านเนี่ยผมมองว่าวันนี้ครับลาซิโอกระแสแปลกครับวันนี้ปีซ่าในบ้านไม่น่าแพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอไว้ใจรองไปที่ปีซ่าได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับคู่ของด้านกราฟฮอสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้านรันยังบอยครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำเลยมุดต่ำเต็มร้ายเลยนะครับ3ช่วงตัวครับไม่น่าเกินอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้ครับเจอกันทีไรเนี่ยไม่จบเกิน3เมตรครับแต่ถ้าจะเลือกข้างเลือกฝั่งเนี่ยยังมองว่ายังบอยวันนี้ยังดูดีกว่าครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ4ตัวนี้ใส่หนักๆที่คาดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ